ใครชอบกินเหมือนเป้นะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องมีตัวนี้นะคะ Bios Life S เขาเป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษค่ะ เอาไว้ดักน้ำตาล ดักแป้งเข้าสู่ในร่างกาย เขาเรียกว่ากินอย่างไรให้ไม่รู้สึกผิดค่ะนะวิธีการกินง่ายมากเลยก็คือก่อนกินนะ เราต้องฉีกก่อนนะฉีกผสมน้ำประมาณนี้นะคะอ่าใส่เข้าไปแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เช็คแบบเร็วและแรงนะคะ เท่านี้ แล้วก็กินทีเดียวให้หมดขวดเลยค่ะหลังจากนี้ก็ต้องบอกเลยว่า กินอะไรก็ได้แล้วค่ะ เริ่มเลยอืม